อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของในคลิปเรียว ไอ จี กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยก็ก่อนอื่นเลยเนาะให้เราได้กดเข้ามาที่ Google กันแบบนี้เนาะแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามกันไปเนาะว่า เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วก็มาได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราก็จะเด้งขึ้นมาที่ในเว็บไซต์แบบนี้ในเว็บไซต์เขาจะมีเราจะกดลงชื่อใช้งานกันก่อนสมาชิกกันด้วยเนาะสำหรับใครนะที่ได้เข้ามากันแล้วในเว็บไซต์นะและไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีรายได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลอีเมลรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้ แล้วก็มาที่ที่ตรงด้านนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันและกดสมัครไปเป็นทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือสำหรับเผื่อใครเราจะได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วมีสมาชิกกันอยู่แล้วในตรงนี้ก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานในตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วที่ในหน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะจะมีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราและสามารถที่จะไปทำการในตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือสำหรับใครเนาะที่ได้เข้ามากันแล้วและไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่จะมาทำการ ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะและได้กดเข้ามากันแล้วที่ในการเติมเงินที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้ได้ให้กับเราและสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้เนาะและแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเนาะเขาจะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้สามช่องทางให้กับเราสามารถที่จะไปเลือกทำการเติมเงินกันได้เนาะหากใครสะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินในตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการเติมเงินกันได้เลยหรือสำหรับใครในส่วนตรงด้านนี้ที่ได้เข้ามาเติมเงินกันแล้วเนาะอ่ะหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็ให้สามารถที่จะกดเข้าไปที่ในส่วนหน้าเดิมและหน้าต่างในเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วพอได้กดกันมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีเราก็เลือกหมวดหมู่บริการที่เรากำลังทำการกันก็คือกดไปที่หมวดหมู่เราก็มาเลือกเนาะว่าเราจะทำการเป็นการเพิ่มยอดคลิปเรียวยอดวิวของคลิปเรียว ไอ จี แล้วเนาะก็จะอยู่ตรงนี้กดกันไป อ่ะพอเลือกกันได้ที่หมวดหมู่ทีนี้เราก็เลือกบริการเนาะไปเรียนราคายังไงเนาะเราก็จะเลือกแบบอันแรกไว้แล้วกันเนาะส่วนท่านผู้ชมอยากจะเลือกอันไหนก็ตามที่สะดวกเลยอ่ะและพอเลือกก็ได้แล้วหมวดหมู่บริการแบบนี้ทีนี้ก็ให้ได้กดกลับมานะในคลิป ไอ จี ของเราเนาะเราก็ได้เป็นคลิปนี้แล้วแล้วกันเนาะก็มาคัดลอกลิงก์ อ่ะได้ลิงก์คลิป ไอ จี แล้วทีนี้ก็แค่ให้เอาลิงก์มาวาง อ่ะได้วางลิงก์จะได้แบบนี้ทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่การจะเพิ่มไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้ใส่ถึงลิงก์ที่จำนวนได้แบบนี้ทีนี้ง่ายๆก็ให้กดสั่งซื้อดูได้เลยเนาะ อ่ะได้ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วค่ะสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้ไปแบบนี้เลยเนาะหรือสำหรับใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วและอยากที่ได้ดูยอดและสถานะว่าเป็นยังไงเนาะก็อยากจะดูแบบรายละเอียดเนาะก็ให้มากดดูที่ตรงด้านนี้กันไปได้เนาะที่ประวัติการสั่งซื้อเพราะที่ไม่ได้ตามเป็นการแจ้งบอกให้ให้เราได้ดูได้เนาะเป็นแบบนี้เลยอ่ะเผื่อว่าเราทำการสั่งซื้ออะไรกันไปจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงเขาแจ้งบอกไปเนาะก็อย่างที่เราทำการไปเมื่อกี้ก็ยอดสถานะเขาแจ้งบอกว่ากำลังดำเนินการเราก็รอกันไปก่อนตามนี้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนอ่ะหรือสำหรับใครในส่วนที่ตรงนี้เนาะที่ได้เข้ามากันแล้วเดี๋ยวเข้ามาทำการอะไรต่างๆไปแล้วเนาะอ่ะแล้วเกิดสนใจอยากจะดูหมวดหมู่หรือบริการอะไรเป็นการอื่นสืบเพิ่มเติมในตัวของเว็บไซต์ก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงหน้านี้จะไปได้ด้วยเลยที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะเพราะหน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นหน้าต่างที่รวบรวมหมวดหมู่บริการอะไรทั้งหมดของในตัวเว็บไซต์ไว้ให้อยู่แล้วเพื่อใครสนใจหมวดหมู่บริการอื่นนอกจากที่นำการติดตามไปก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ตรงบ้านนี้กันไปได้เนาะอ่ะหรือสำหรับเผื่อใครได้ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆทำไปในตัวของเว็บไซต์คือมีปัญหาและขัดข้องหรือว่ายังไงในด้านการใช้งานของตัวเว็บไซต์ก็ยังให้สามารถที่จะกดเข้ามาได้ตรงด้านนี้กันไปได้เนาะที่คำว่าตั๋ว อ่ะและได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของตัวที่ด้านตรงนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้แบบนี้เลยให้กับเราสามารถที่จะมาพิมพ์แจ้งปัญหาอะไรกันได้ง่ายเนาะแค่ได้กดเข้ามากันได้ที่ในส่วนของตัวมาพิมพ์หัวข้อและข้อความตรงนี้กันไปพอได้ที่เข้าไปเสร็จแล้วต้องส่งอย่างนี้ก็ให้ได้กดส่งตัวเข้าไปเรื่องนี้ง่ายก็จะเป็นการแจ้งหรือว่าเป็นการสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ง่ายกันได้แล้วเนาะอ่ะสำหรับใครที่มีปัญหาและขัดข้องหรือว่ายังไงก็เข้ามาให้ตรงนี้กันได้เลยจะสอบถามหรือการแจ้งก็เข้ามาได้เลยอ่ะหรือว่าสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันไปแล้วในตัวเว็บไซต์เนาะไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงเลยแต่ว่าได้ใช้งานกันไปแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเรากันได้ง่ายด้วยเนาะที่เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้เนาะที่เขามาแนะนำเพื่อน อ่ะเรากดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนเนาะที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาการแนะนำเพื่อนกันได้ง่ายเนาะให้กดเข้ามากันแล้วก็มาขัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้กันไปเนาะไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาได้เข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ตัวนี้ง่ายก็จะเป็นการให้เพื่อนและเขารู้จักเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้ง่ายๆกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักแล้วอยากจะแนะนำก็ให้เขาเข้ามาใช้งานตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะแต่ว่าก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอะไรกันด้วยเราแต่เราจะพาท่านผู้ชมกลับมาดูที่ในส่วนของยอดคลิปเรียวของเรากันดีกว่าว่าวิวขึ้นมาหรือยังเนาะ อ่าแล้วก็นี่นะน้องหลังจากเริ่มการเดินกันไปและนั่งรอจะกู้รถตอนนี้ยอดวิวคลิปเรียวจีเราเขาได้เพิ่มมาการพิมพ์ว่าแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาจะเจ็ดเป็นแบบนี้เลยเนาะและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นไปนั้นเป็นสองร้อยแบบนี้เลยเนาะก็ของเดิมจะอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แหละเนาะก็เพิ่มขึ้นมาตั้งเป็นสองร้อยห้าสิบเจ็ดอะเนาะอ่ะก็เหมือนน่าจะมีเป็นการแถมเพิ่มให้มาจากเราเนาะตั้งเยอะขึ้นมาขนาดนี้เลยเนาะอ่ะสำหรับใครที่ดูกันไปแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้ง่ายเลยเนาะหรือเผื่อใครที่ยังไม่ลองเข้ามาใช้งานแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาทดลองใช้งานดูก็ดูจนถึงตอนนี้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์ที่แปะไว้ให้เพื่อได้เข้ามาใช้งานกันได้ง่ายกันได้เลยเนาะหรือแบบใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามอะไรกันต่างๆและในตรงเว็บไซต์เกิดมีปัญหาก็สามารถที่ไปแจ้งหาแอดมินได้ส่งตัวที่ได้สอนกันไปได้เนาะอ่ะแล้วก็สำหรับที่ดูในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปเดี๋ยวจะไม่ฟังกันไปก็ต้องขอไปกันด้วยเนาะหรือสำหรับใครที่ได้ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วก็ดูจนจบถึงตอนนี้ก็ขอบคุณกันเนาะ